สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Moc Design Furniture Built-in นะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมบ้านลูกค้าติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหลังเลยนะครับก็เป็นหมู่บ้าน Passorn Donmuang Phahonyothin นะครับนี่เลยครับมาเริ่มที่ชุดแรกกันเลยนะครับเป็นชั้นวางทีวีครับผมจะออกสไตล์แบบโมเดิร์นนะครับแล้วก็ลูกค้ามีชอบติดไฟนะครับแล้วก็มีติดไฟให้ด้วยเพื่อเอ่อเรื่องของความสวยงามเนาะแล้วก็มีชั้นตู้โชว์ครับก็คือสามารถวางของตกแต่งโชว์ได้เยอะมากๆเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นลิ้นชักนะครับก็เก็บของได้สบายเลยนะครับก็มาต่อกันที่ชุดที่สองนะครับเป็นในส่วนของห้องรับแขกเหมือนกันแต่ว่าเป็นโซนทานข้าวนะครับก็เรานั่งรับประทานข้าวกันแบบสบายๆตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีตู้โชว์ครับสวยๆสองฝั่งเลยนะครับของหน้าต่างแล้วก็มีโซฟาเบดนะครับก็คือมีลิ้นชักเก็บของได้ด้วย ครับผมก็มาต่อกันที่ห้องครัวนะครับซึ่งในส่วนนี้เป็นหัวใจสำคัญของบ้านเลยเพราะว่าเจ้าของบ้านชอบทำกับข้าวนะครับแล้วลองมาดูกันข้างในกันนะครับว่าชุดครัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ครัวค่อนข้างกว้างครับก็เลยออกแบบให้เต็มพื้นที่เลยนะครับตั้งแต่นี่เลยครับเตาแก๊สนะครับมีฮูดซึ่งฮูดเนี่ยครับก็นี่เลยครับออกแบบให้สำหรับเก็บเรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วก็มีลิ้นชักครับเก็บของได้เยอะเตาแก๊สถังแก๊สก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ครับซิงค์น้ำครับผมเนี่ยครับก็คือเป็นแบบสองหลุมนะครับอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกเองได้เลยว่าสเปคหรือว่าความต้องการในการใช้งานครัวเนี่ยขนาดไหนอยากจะได้แบบไหนเราสามารถที่จะคุยกันได้ออกแบบได้แล้วก็เอาอุปกรณ์เสริมต่างๆเนี่ยมาประกอบเข้ากับหน้างานให้เหมาะสมได้ตามขนาดที่ต้องการเลยนะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับก็จะมีถาดวางช้อนนะครับให้ด้วยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างครับผม นะครับมีที่คว่ำจานให้ด้วยนะครับจานเราแห้งเสร็จเรียบร้อยจะเก็บไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนบานอื่นๆอย่างเช่นบานนี้เนี่ยครับเราก็ออกแบบให้ไม่ได้เสียพื้นที่นะครับข้างในก็สามารถเก็บของไปได้ลึกๆจนชนผนังด้านในเลยนะครับนี่เลยครับผมแล้วก็มีชั้นโชว์เก็บของแบบนี้แบบสวยๆนะครับแล้วก็มูลี่ครับจะเห็นได้ว่ามูลี่ครับเลือกสีเลือกลายผ้าให้มันแมทนะครับกับชุดครัวจะเห็นได้ว่าออกมาแล้วกลมกลืนกันสวยงามมาก แล้วเราก็มาถึงห้องทำงานแล้วนะครับก็ห้องทำงานเนี่ยเป็นห้องที่แบบออกแบบมาสไตล์โมเดิร์นเหมือนกันนะครับซึ่งจะมีตู้โชว์ขนาดใหญ่ชนเพดานแบบนี้ครับแล้วก็มีมุมนะครับสำหรับเก็บของได้เยอะมากเลยนะครับทั้งข้างบนทั้งล่างเลยนะครับข้างบนครับออกแบบดีไซน์ให้เป็นบานสไลด์ครับก็คือนี่เลยครับ เลื่อนปิดตรงไหนก็ได้นะครับที่เรารู้สึกว่าอยากจะโชว์หรือว่า movement ตรงไหนเนี่ยที่มันลงตัวนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับห้องทำงานนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีชั้นบนอีกเดี๋ยวจะพาไปชมชั้นบนครับว่าเราตกแต่งสไตล์ไหนแต่ละห้องเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับที่ชั้นสองแล้วนะครับ ซึ่งพอเราเดินขึ้นมาบนโถงชั้นสองสิ่งแรกที่จะเจอเลยนี่เลยครับหิ้งพระครับเป็นหิ้งพระแบบสไตล์มินิมอลนะครับก็คือออกแบบให้เรียบง่ายครับแล้วก็สวยแบบ modern ที่สำคัญนะครับมีนี่เลยครับลิ้นชักสำหรับวางของบูชาหรือว่าจะวางธูปเทียนวางอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าออกแบบรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม โอเคครับนอกจากนี้ครับ ไฮไลท์ของบ้านนี้ก็คือห้องนอน Master Bedroom ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันมีอะไรในนั้นบ้างนะครับเชิญเลยครับ โอเคครับผม นี่เลยครับแล้วเราก็มาอยู่ที่ห้อง Master Bedroom นะครับของบ้านนี้นะครับก็คือนี่เลยครับจะเป็นชุดเตียงขนาดหกฟุตนะครับแล้วก็มีบุหัวเตียงนะครับเป็นหนัง พี ยู นะครับแล้วก็นอกจากนี้มีกรุผนังที่ หลังหัวเตียงนะครับซึ่งจะให้ความรู้สึกแบบโมเดิร์นนอกจากนี้ครับยังมีตู้ข้างเตียงซ้ายขวาแล้วเรายังออกแบบนะครับให้มีเนี่ยครับมีที่เสียบปลั๊กมีเสียบ ยู เอส บี ก็คือสะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ครับชั้นวางทีวีก็ออกแบบให้เป็นแบบสไตล์กึ่งๆ luxury เล็กๆนะครับแล้วก็มีโมเดิร์นนำนะครับซึ่งอันนี้ก็จะรับกับชุดเตียงนอนนะครับซึ่งอันนี้ครับเราก็มีการติดประดับไฟครับเป็นไฟริบบิ้นซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยใช้เป็นกระจกเงานะครับกระจกเงาดำนะครับ ครับเราก็ยังอยู่กันในห้อง Master Bedroom นะครับแต่ว่ามาต่อกันในส่วนที่เป็น walk-in closet นะครับโซนนี้เลยนะครับถัดจากเตียงมาปุ๊บก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเลยนะครับซึ่งเราก็จะออกแบบดีไซน์ให้สะดวกใช้งานง่ายนะครับแล้วก็วัสดุแข็งแรงที่สำคัญนะครับก็คือมีไฟอัตโนมัติเปิดประตูตู้เสื้อผ้าปุ๊บก็คือไฟติดเลยนะครับผมพอเดินเข้ามานิดนึงเนี่ยนี่เลยครับก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆอีกทั้งสามช่องเลยนะครับเช่นเดียวกันครับก็จะมีไฟอัตโนมัติติดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยออกแบบหลากหลายมากเลยครับนอกจากเสื้อผ้าที่สามารถแขวนได้หรือว่าชุดเดรสยาวๆก็แขวนได้ปุ๊บเนี่ยในส่วนของบางจุดที่เราสามารถวางเสื้อที่เป็นพับๆๆเก็บไว้หรือว่าของบางอย่างที่เราอยากจะเอาวางไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนอกจากนี้ครับก็มีลิ้นชักแบบนี้เลยนะครับให้ใช้กันเต็มที่จุใจเลยนะครับหลายๆที่เลยนะครับบานนี้ครับ เราก็ทำลึกเข้าไปจนสุดกำแพงด้านในเพื่อให้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยได้เต็มที่คุ้มค่ามากๆนะครับเช่นเดียวกันครับข้างบนนะครับก็มีนี่เลยครับ เก็บของได้ถึงเพดานเลยนะครับก็คือเป็นการออกแบบ built-in ที่ใช้พื้นที่ได้คุ้มจริงๆนะครับถัดมาครับผมนี่เลย ภูมิใจนำเสนอนะครับเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับซึ่งเราออกแบบให้หน้าบานกระจกตรงนี้ครับ กันแสงนะครับซึ่งตรงนี้เป็นหน้าต่างเรายังสามารถที่จะเปิดหน้าต่างนะให้อากาศถ่ายเทเข้ามาได้ขณะเดียวกันถ้าเราต้องการที่จะใช้กระจกใช่ไหมครับแต่งหน้าแต่งตัวเนี่ยเราก็สามารถเลื่อนมาปิดแบบนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวของเราแบบมิดชิดเลยนะครับแล้วก็มีลิ้นชักแบบนี้ให้เก็บของได้เยอะๆเลยนะครับผมแล้วก็มีนี่เลยครับปลั๊กสวิตช์มีไฟดาวไลท์ตรงนี้สำหรับส่องแต่งหน้านะครับมีตู้เก็บของด้านบนให้ด้วยนะครับโอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับห้องนอนใหญ่นะครับยังไม่หมดแค่นั้นครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนเล็กเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็มาถึงห้องนอนเล็กนะครับ ครับผมห้องนอนนี้ก็มีการแต่งสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับ แบบสไตล์มูจินะครับ ก็คือเน้นสีขาวแล้วก็ลายไม้ตัดกันแบบเรียบๆนะครับ ก็นี่ครับกรุผนังหัวเตียงนะครับ แบบเก๋ไก๋มากนะครับ แล้วก็มีหัวเตียง ซึ่งอันนี้จะใช้เป็นแบบเว้นร่องนะครับของไม้นะครับ เตียงเป็นเตียงขนาดห้าฟุตนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือสำหรับคนที่นอนคนเดียวนะครับ เพราะว่าเอาไว้เผื่อสำหรับลูกชายโตนะครับของบ้านนี้นะครับ นอกจากนี้ครับผมก็จะมีตู้เสื้อผ้าแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ออกแบบเหมือนกันเลย ตั้งแต่พื้นจนชนเพดานนะครับ ก็การใช้งานนะครับ นี่ครับเก็บของได้เต็มที่นะครับ ทั้งที่แขวนเสื้อผ้าลิ้นชักนะครับ ชั้นวางเรียบร้อยเลยนะครับ นอกจากนี้ครับโต๊ะเครื่องแป้งครับโต๊ะเครื่องแป้งก็จะมีไฟดาวไลท์ให้นะครับ เปิดปิดตรงนี้เลย มีสวิตช์ไฟเลยให้เรียบร้อย มีปลั๊กเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีลิ้นชักเก็บของได้สะดวกมากๆนะครับ นอกจากนี้ครับเราสามารถที่จะนอนพักผ่อนบนเตียงใช่ไหมครับ แล้วก็เอาทีวีมาติดตั้งตรงนี้ หรือแขวนผนังก็ได้นะครับ เราก็สามารถนอนดูแบบ Netflix ได้ยาวๆเลย สุดท้ายเดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่งครับ ครับผม นี่เลยครับมาเจอห้องสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งห้องนี้ครับคอนเซ็ปต์ก็คือเป็นห้องที่อยากจะเอาไว้ให้ลูกได้เสริมพัฒนาการนะครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยมีลูกเด็กชายนะครับ อายุห้าขวบนะครับกำลังแบบน่ารักเลยนะครับฉะนั้นห้องนี้ก็เลยออกแบบให้เหมือนห้องเด็กเล่นนะครับ เก็บของได้เยอะเลยนะครับ มีทั้งตู้โชว์เก็บของเล่นของเสริมพัฒนาการเด็กต่างๆเนี่ยหรือว่าที่นอนหรือว่าเบาะอะไรพวกนี้เราสามารถวางในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับมีเบาะเป็นแบบรูปวงกลมนะครับ ครึ่งวงกลมนะครับ บันไดปีนขึ้นได้นะครับ แล้วก็มีเบาะสามารถนอนได้นะครับ นอกจากนี้ครับผมยังมีในส่วนของโต๊ะ ซึ่งโต๊ะตรงนี้เป็นเหมือนกับโต๊ะนักเรียนหรือว่าโต๊ะทำงานก็ได้ เพราะว่าเราสามารถที่จะเอาหนังสือมาวางตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีไฟติดให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีลิ้นชักเก็บของได้นะครับ น้องสามารถที่จะเอามาทำการบ้านตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เก็บของเล่นหรือว่าจิ๊กซอว์ต่างๆครับ เป็นไงกันบ้างครับกับเฟอร์นิเจอร์บิ้วอินนะครับที่เราไปตกแต่งให้ลูกค้าสวยถูกใจกันใช่ไหมครับ ถ้าสนใจนะครับสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็นะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมทีนะครับจาก Moc Design นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ